สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จะเฮ็ดน้ำพริกปลาฉลาดเนาะ น้ำพริกปลาย่างนะคะ อันนี้เพิ่นว่าปลาฉลาด แม่นบ่แม่นก็บ่รู้เนาะค่ะ เพิ่นว่าปลาฉลาดกับปลาฉลาดนำเพิ่นนะจ๊ะ เพิ่นที่ว่าก็คือแม่พิน เพิ่นแบ่งมาให้เนาะค่ะ เหลืออยู่สองโต แม่น้อยจะเฮ็ดน้ำพริกปลาฉลาด เห็นน่ะสุนารีเพิ่นกินแล้วเฮาอยากกินนำเพิ่น แม่น้อยอุ่นแล้วนะคะ อบแล้วให้กรอบอีกรอบนึง เดี๋ยวจะเอาแต่เนื้อนะคะ เอาแต่เนื้อมันแล้วก็ไปโขลกเด้อค่ะ เดี๋ยวเฮาไปโขลก แกะเนื้อแล้วก็ไปโขลกก่อนนะจ๊ะ เอาละจ้ะ แล้วจัดตำไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ แม่น้อยจะบ่ใส่น้ำปลาแดกก่อนเด้อค่ะ แม่น้อยสิต้มน้ำก่อนนะคะ ต้มน้ำแล้วก็สิใส่ปลาแดกลงไปค่ะ ให้นัวน้ำปลาแดกสักหน่อย ต้มให้เดือดนะจ๊ะ ส่วนปลาฉลาดเฮาโขลกปลาฉลาดสองตัว ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวให้มันเดือดๆก่อนเนาะ ได้ประมาณสองสามช้อน เพราะว่าส่วนท้อง ส่วนก้าง ส่วนหัวแม่น้อยบ่เอาเลยนะคะ แม่น้อยจะต้มน้ำให้เดือดก่อน ถ้าสมมุติว่าแม่น้อยเอาน้ำปลาแดกผสมกับปลาฉลาดเลย มันจะไม่อร่อย มันจะเป็นแห้งๆแข็งๆ ถ้าเฮาต้มแหน่จักหน่อยเนื้อมันสินุ่มเนาะ แต่ว่าความหอมของปลาฉลาดหอมมากค่ะ เพราะว่ามันได้รมควันเนาะ น่ากินมาก เดี๋ยวเราจะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ โอเค น้ำปลาแดกเดือดแล้ว แม่น้อยก็จะใส่ปลาฉลาดที่โขลกไว้ลงไปค่ะ ส่วนความเจือจางหรือความเข้มข้นนะคะ อยู่ที่พี่น้องชอบเลยเด้อ แต่ว่าข้นหลายก็บ่แซ่บ ถ้าเจือจางเยอะเกินไปก็ไม่อร่อย เอาพอดีพอดีนะคะ เนื้อปลาเวลามันโดนความร้อน มันก็จะฟูขึ้นนะคะ มันก็จะเยอะขึ้น น้ำพริกปลาฉลาดเฮาเฮ็ดง่ายๆ คล้ายๆน้ำป่นล่ะค่ะ แต่ว่ามันจะหอมแซ่บกว่ากันนะคะ อันนี้ง่ายกว่าป่นค่ะ สำหรับคนที่ชอบเปรี้ยวก็บีบมะนาวทีหลัง แต่แม่น้อยสิบ่ใส่เปรี้ยวนะคะ แม่น้อยจะกินแบบบ้านๆเลยนะคะ ผงนัวลงไปค่ะ ผงชูรสลงไป ใส่พริกป่นลงไป ถือว่าจบ มันแซ่บอยู่น้ำปลาแดกเฮาปรุงไว้แล้วเนาะ เพราะว่าแม่น้อยปรุงน้ำปลาแดกไปแล้วนะจ๊ะ มันเลยจะง่าย น้ำพริกปลาฉลาดราดข้าว อร่อยมาก จะเคี่ยวไปอีกสักนิดนึงนะคะ เหมือนน้ำป่นล่ะค่ะ ถ้าข้นมากก็บ่แซ่บนะคะ ใสไปก็บ่แซ่บ พอดีเป๊ะเวอร์อย่างจะบาง ราดข้าวฮ้อนๆ ผักสดๆ จบเลย แซ่บที่สุดคือน้ำปลา <coughs> ขออภัยค่ะ มีกลิ่นหอม หอมมากเลยพี่น้อง เพราะว่าในตัวปลาฉลาดมันจะมีความหอมของรมควันอยู่แล้วเนาะ นี่ค่ะ มันจะคล้ายน้ำป่นนะคะ เห็นแต่สุนารีลาวกิน มื้อนี้ข้อยก็อยากกินนำคือกันล่ะค่ะ เอาละ ไปจัดผักก่อนนะคะ ปิดไฟได้เลยจ้า เดี๋ยวตัดเสิร์ฟนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า สำหรับน้ำพริกปลาฉลาดของเฮา เมนูง่ายๆ สไตล์แม่ไหย่น้อย รับรองว่าแซ่บชัวร์บ่มั่วนิ่มเด้อ ผู้ใดมีปลาแห้งเด้อ ลองมาเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ หอมหอมนัวนัว เสร็จแล้วก็จะกินข้าวกันแล้วนะคะ มาเด้อ บัดนี้กินข้าวนำกันพี่น้อง แม่น้อยมีน้ำพริกปลาฉลาดแล้ว แม่น้อยก็สิรอข้าวสุกซะแล้วเด้บาดนี้ เฮาก็สิกินข้าวกันจ้า มีเนื้อกำพร้าอยู่สามตอนนะ <laughs> แล้วก็ไข่ค่ะ เคยเห็นเขากินแบบแต่แซ่บ สุนารีลาวเอาคลุกเข้าด้วยเด้ ว้าย นี่มันนอนก้นนะคะ คลุกเข้าคือเราลองเบิ่งคือกัน ราดไปเลย บ่ต้องกินกับมือ มื้อนี้ซดเอา ซดเอา แต่ย้อนเรามักกินเนาะ มันแซ่บ โอ้ มันละแซ่บพี่น้อง มันหอม มันแซ่บกว่าป่นธรรมดา หอมควันไฟพี่น้องเอ้ย น่ะเฮ็ดบ่ได้ยากเนาะ ตำตำตำปลาป่นไว้แล้วก็ต้มน้ำ เอาน้ำปลาแดกใส่ ผงชูรสใส่ บักพริกป่นใส่ เอานี่ใส่ แซ่บเลยแหม เห็นแต่ลาวกินคลุกข้าวแล้วก็ใส่ผักกระถิน โอ้ย น้ำพริกปลาย่าง ลาวขายกระปุกละ 100 ขึ้นกับสายลาวอยู่ ปลาฉลาดสองตัว แกะออกมาแล้วได้ท่อนี่ บ่เอาหัว บ่เอาก้างใส่ บ่เอาท้องใส่เนาะ เอาแต่เนื้อปลาล้วนๆ ราดอีก ถ้ากินกับเม็ดผักกระถินก็น่าจะแซ่บ แต่ว่าแม่น้อยเป็นคนบ่มักเม็ดผักกระถินเนาะ แม่น้อยมักหน่อไม้ เข้ากันดีกับหน่อไม้คือกัน เลิศมาก โอ้ย พี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลี บ่แม่นดัดจริต กินกับบักแตงแล้วมึง แตงแขก เนื้ออ่อน เข้ากันดีดี แม่ทอดไข่ข่อยบ่มีความหมายเลย กินมันได้ยังมันน้อยใจ ไปหาซื้อลองมาเฮ็ดเบิ่งให้พี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลี แต่ว่าปลาแห้งแบบอื่นบ่ฮู้ว่าสิแซ่บบ่ แต่ว่าปลาฉลาดแบบลาวแซ่บอยู่ ได้ผล มื้อนี้เฮ็ดงาน บางคน พนักงานเสิร์ฟ สูนให้ผู้เฒ่าสองคน สูนให้แม่ใหญ่น้อย แม่ใหญ่ว่า เธอจะมาสูนฉันทำไม ฉันไม่มีหน้าที่ทำ ฉันไม่ได้รับออเดอร์ พ่อใหญ่ชูชิเป็นคนรับออเดอร์ นางบ่เก่ง บ่เก่งอาหารไทย เขาบอกว่าเขาเอาไก่สะเต๊ะกับน้ำจิ้มถั่ว นางก็ว่า เอาเส้นนำบ่ มันจะเอาเส้นอันนี้มันกินกับข้าว ข่อยก็ยืนหัวขวัญอยู่ล่ะ <coughs> โอ้ย ขออภัยพี่น้อง ข่อยก็ยืนเว้าพื้นเขาแล้วสิตายเจ้าของ ข่อยก็ยืนหัวขวัญอยู่ บอกจะได้ก็บ่จำ ยามเขามาสั่งแล้วก็ถามเขาอีก บาดนี้หม่องคัดซ่าแม่น้อยหั่น มันสิมีอาหารไทยกับซูชิเนาะ แม่น้อยคาเฮ็ดอาหาร แม่น้อยเลยบ่ได้รับออเดอร์ เพิ่นเป็นผู้รับ เขาก็สิสั่ง เขามานำกัน ลางคนเขาก็มานำกัน ลางคนก็บ่ได้มานำกันนะ เพิ่นรับออเดอร์อยู่ เพิ่นก็รับ เอาอาหารไทยไว้บิลหนึ่ง เอาซูชิไว้บิลหนึ่ง ลางคนเขากินไทยคู่กับซูชิ แบบว่าเขามาสองคน ผู้หนึ่งสั่งซูชิ ผู้หนึ่งสั่งไทย แม่นบ่ เพิ่นเฮ็ดบ่ได้แบบนั้น คือว่ามาสองคน เพิ่นเขียนใส่บิลเดียวกัน เพิ่นเฮ็ดบ่ได้ เพิ่นปวดกบาล เพิ่นว่า เพิ่นก็เขียนแยก บาดนี้มันประมาณห้าหกบิลนี่ล่ะ มันก็มีทั้งไทยทั้งซูชิ ทั้งซูชิทั้งไทยแม่นบ่ มันก็สิสลับกัน มันก็สิเป็นหมายเลขเริ่มต้นตั้งแต่คนมาสั่งบ่ล่ะ เป็นไทยเป็นซูชิก็ต้องให้มันเรียงตามกัน ให้มันเรียงมา เพิ่นเฮ็ดบ่ได้ เพิ่นเลยดึงบิลอาหารไทยออก ดึงบิลอาหารไทยออก แล้วมากองมาให้แม่ใหญ่น้อยอยู่เนี่ย แม่ใหญ่น้อยเป็นหน้าที่เฮ็ด แม่น้อยบ่ได้รับออเดอร์ แม่น้อยก็เฮ็ดตาม เฮ็ดแล้วแม่น้อยก็ยื่นให้ เฮ็ดแล้วแม่น้อยก็ยื่นให้คนเสิร์ฟ คนเสิร์ฟก็ถามว่า หมายเลขอีหยังน้อย พุ้น เขาเป็นคนรับไปถามเขา เพราะมันในบิลเขาบ่ได้เขียนหมายเลขให้ฉัน เธอบอกอาหารฉันแล้วว่ามันชื่อหยัง แม่น้อยก็บอกชื่ออาหารไป คนเสิร์ฟก็แหกปากไปตั้งแต่หม่องคัดซ่านะ มันนะ โอ๊ย ให้แบบนี้พอ 10 จานกูตายพอดีนะ กูเจ็บคอ สู้ให้จังไดกันกับผู้เฒ่าสองคนนี่ รับออเดอร์นี่แหม มึงคือบ่เขียนหมายเลขไว้ กูจะได้เสิร์ฟง่ายๆ มึงไปบอกเขา บ่ได้มาบอกกูเด้อ กูบ่ได้เฮ็ดผิด เห็นว่ากูให้อาหารไทยนำ แล่นไปเฮ็ดอาหารฝรั่งนำ บ่มีเวลารับออเดอร์ดอก เดี๋ยวมาเถอะ สักพักหนึ่ง ลูกค้าเขาถาม ซูชิทำไมไม่ได้ เพื่อนฉันกินข้าวอาหารไทยจะหมดแล้ว พนักงานเสิร์ฟก็ได้มาถามว่า ซูชิล่ะ ซูชิล่ะ ฉันบ่มีออเดอร์ บ่มีจังไหนนี่ บิลเขาให้ฉันมา เห็นบ่ ทั้งไทยทั้งซูชิไปนำกัน ฮะ เพิ่นว่า มันก็แล่นมาหาบิลนำแม่ใหญ่น้อย แม่น้อยก็ว่าฉันบ่ได้เก็บแล้ว ฉันโยนถิ่มแล้ว มันหน้าที่ของฉันเฮ็ดเสร็จก็โยนถิ่ม อันใดที่ฉันเฮ็ดเสร็จฉันก็โยนถิ่ม ฉันบ่ได้เก็บ บ่แม่นหน้าที่ของฉัน ฉันสิได้ฮู้ว่าอาหารที่ฉันเฮ็ดออกไปน่ะมันหมดหรือยัง ไผสิมาเก็บไว้ เก็บไว้มันก็ซ้ำซ้อนพี่น้อง เพราะว่าอาหารมันเรียงๆ กัน แม่น้อยเฮ็ดฝั่งนี้นำ เฮ็ดฝั่งนี้นำ อาหารฝรั่งฝั่งนี้ แม่น้อยเฮ็ดเสร็จออก เสร็จปุ๊บ แม่น้อยก็เอิ้นเขาเอามาเอาออกไปเลย เอาออกไปเลย แล้วอันใดมันเสร็จแม่น้อยก็ทิ้งบิล ไผสิมาจื่อได้บัดนี้ เฮ็ดสองทางเนาะ ต่อไปเธอต้องเก็บไว้ให้ฉัน ฉันบ่เก็บ ฉันบ่เก็บ เพราะว่าฉันต้องเอางานออกให้หมด ถ้าฉันเก็บไว้ มันก็สับสนฉัน ทำไมเธอไม่เขียนหมายเลขล่ะ เวลาตอนเธอรับเงินเขาล่ะ มันจะมีบิลหมายเลขอยู่แล้ว เจ้าคือบ่เขียนหมายเลขไว้ เขาจะได้เสิร์ฟตามเธอ ฉันเฮ็ดบ่ได้ ฉันเฮ็ดบ่ได้ใช่ไหม ฉันรับออเดอร์ทั้งไทยทั้งซูชิให้ฉันเขียนหมายเลข ฉันจะเฮ็ดบ่ได้ ฉันเขียนแค่หมายเลข เนี่ยเมื่อเธอรับออเดอร์แล้วเรียบร้อยแล้ว เธอฮู้แล้วเขาเฮ็ดอีหยัง เขาสิเอาหยัง เธอเขียนไว้แล้ว เธอเขียนหมายเลขใส่ไว้ทำไม แค่นั้นหนึ่ง ฉันบอกเธอแล้วแม่นบ่ อาหารน่ะ บ่ต้องเอามาแทรกกันแบบนี้ ถ้าแทรกกันแบบนี้น่ะ ฉันบ่ท่าเธอดอก ฉันเฮ็ดเสร็จฉันออกไปเลย คือว่าหมู่เขามาหมายเลข 9 แต่ว่าเขาสั่งช้า คนอื่นเขามาสั่งตัดบัดนี้ หมู่เขาได้คิวที่ 12 เสีย แต่ของฉันคิวที่ 12 ของเธอหมายเลข 9 ซูชิก็จริงอยู่ แต่อาหารไทยหมายเลข 12 ฉันเฮ็ดออกไว ฉันออกไปเลยได้ ฉันบ่ได้มารอเธอ เพราะว่าฉันบ่สามารถสิมาควบคุมว่า ฉันต้องรอเธอนะเมนูนี้ เพราะว่าฉันเฮ็ดงานอาหารฝรั่งนำ ไม่ ไม่ เธอเขียนหมายเลขอะไรมา ฉันก็ทำออกตามไปเลย เราบ่สามารถวางเรียงกันได้แล้วว่าเราสเต็กฝาก คือเราตื่นเต้น เราจะเธอสิตื่นเต้นทำไม อันใดเป็นซูชิเธอก็เฮ็ดไปติ อันใดเป็นอาหารไทยเดี๋ยวข้อยก็ไปอ่านเอาเอง แล้วข้อยก็จะเอิ้นหมายเลขเอาเอง แบบพนักงานเสิร์ฟเลยว่า หลังจากคนหมดเนาะ ก็เลยมาถามเรา ตกลงเอาจังไหน เธอเป็นจังไหน ฉันบ่ต้องการที่ว่าลูกค้ามาถามฉันว่าอาหารคือบ่ออก ลางเทื่อเขาสั่งอันนึง เพิ่นเฮ็ดอันนึงให้เขา อารมณ์จะคุยกับลูกค้าพี่น้อง คุยกับลูกค้าแล้วลืมนะ เธอต้องช่วยฉันตำบ่ ฉันบ่ได้ยืนอยู่ในเคาน์เตอร์ใส่ฉันมาซอยตำได้จังได๋ ฉันเฮ็ดงานอีกฝั่งหนึ่ง มึงเธอจะไปเฮ็ดอาหารฝรั่งนำ เธอเฮ็ดแค่ซูชิก็รับออเดอร์แค่นั้น เธอสิมาลืมได้จังได๋ ฉันทั้งรับออเดอร์ ทั้งเฮ็ดอาหารฝรั่ง ทั้งเฮ็ดอาหารไทย บ่า พนักงานเสิร์ฟเลยย่างไปเอากระดาษกาวมา ที่ว่าเฮาเขียนแล้วตรงหัวมุมมันจะเป็นกาวนะพี่น้อง เอามาติดแตะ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 เรียงกันได้ มันเลยว่า พนักงานเสิร์ฟเลยว่า เอาจั่งซี้ เวลาเขาสั่ง พนักงานเสิร์ฟเลยว่า เอาจั่งซี้ เวลาเขาสั่งน่ะ เธอก็เขียนไปเลย เขาสั่งอีหยังก็ซ่าง สิชูชิหรือไทยนำกันก็ซ่าง หมายเลขเดียวกัน ให้ไว้นำกัน เธอก็แตะ แตะ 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 แตะเรียงเลย บัดนี้เธอบ่ต้องบอกฉันว่ากระดาษมันหาย รับรองมันบ่หาย มันมีกาว ที่แรกเพิ่นอ้างว่ากระดาษมันเสีย อันพนักงานเสิร์ฟ โอ้ย คันกินเผ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มื้อนี้พนักงานเสิร์ฟ <laughs> เดี๋ยวเอากระดาษกาวมาให้เพิ่นเขียน <laughs> ว่าเนี่ย เพิ่นก็งอนเนาะ โอเค เอาจั่งซี้เพิ่นว่า ตอนนั้นมันพอได้มีลูกค้าเนาะ หลังจากมันว่างแล้วนะ โอ้ย เอาจั่งซี้ ถ้าสมมุติว่า มีชูชิมา มีไทยมา แล้วก็ชูชิ แล้วก็ไทย ไทย ไทย แล้วก็ชูชิ ฉันสิติดไว้จั่งซี้ล่ะ มันเนี่ย พอฮอดหมายเลขใด กระดาษใด เธอเฮ็ดเสร็จ เธอก็ยื่นให้ฉัน พนักงานเสิร์ฟ ยื่นให้ฉันเลย เดี๋ยวฉันจะอ่านเอา โอ้ แล้วฉันจะไปส่งตามโต๊ะ โอเค แสดงว่าฉันผิดแม่นบ่ เอาจั่งซี้เลย เพิ่นว่าเริ่มต้น <laughs> ถ้าสมมุติว่าเขาสั่งชูชิ แล้วฉันผิด <laughs> ฉันก็สิเอากระดาษนั้นติดหัวฉันไว้ <laughs> ครั้งที่หนึ่ง บัดนี้น้อยเฮ็ดอาหารไทยออกไปแล้วบัดนี้ สมมุติว่าฉันลืมอีก ฉันผิดอีก มันเป็นชูชีของฉัน ฉันก็สิเอากระดาษนั้นมาติดหน้าผากอ้อมไว้นี่ บัดนี้ <laughs> คันน้อยผิด คันน้อยผิดคิว น้อยเฮ็ดอาหารไทยส่งไปแล้ว มันผิดคิว ฉันก็สิเอากระดาษอันอาหารไทยน่ะ ติดหน้าผากน้อยจั่งซี้ ปึ้งโลด <laughs> จำไว้ จำไว้ มันว่า เฮ้ย ติดหน้าผากอ้อมมันซะเลย <laughs> พวกเขาก็เลยหัวขวัญ มาลงเงินกันบ่ ไผน่ะสิได้ติดยาวกว่ากัน ข้อยเลยว่าจั่งซี้ ข้อยว่าคนแรกคือเจ้าล่ะสิได้ติดก่อนหมู่ เพราะเจ้าเป็นคนรับ <laughs> เจ้าเป็นคนรับออเดอร์ แล้วเจ้าก็สิผิดเอง แล้วเจ้าก็สิติดคนแรก ก็เลยหัวขวัญกันพี่น้อง เฮ็ดงานหาลางเทื่อฟ้าวน่ะ ฮ้ายกันเด้ คันคือว่าฟ้าว ส่งอาหารผิดจั่งซี้ก็ฮ้ายกัน เวลาเฮ็ดกับข้าวแล้วแล้ว เฮาเอิ้นหามันบ่เห็น เฮาก็สูน <laughs> เพราะย้านอาหารมันเย็น เพราะย้านอาหารมันเย็น แล้วอีกอย่างหนึ่งเฮาก็ฟ้าวเฮ็ดเมนูอื่นน่ะนะค่ะ ย้านลืม ฮ้ายกันช่วงลูกค้าหลายๆ คันยามลูกค้าน้อยๆ มันคือได้เซางอนกันเด้ มึงฮ้ายกู กูฮ้ายมึง มันต่างคนก็ต่างงอนกัน มันเนี่ย พอลูกค้าน้อยลง ก็มาอยาก มาคำถึงแน่ เฮ้ย เฮ้ย มันสิมาหยอกข่อย ข่อยหัวก่อน แล้วลูกค้าเข้ามาข่อยสิว่าจั่งซี้ล่ะ Hej hej มันก็สิ Hej hej มันสิหยอกข่อย มื้อนี้เนี่ยลูกค้าอันได้บิลไปแล้ว ข่อยสิว่า Vi fixar mat till dig มันก็สิมาหยอกข่อยเวลาข่อยหน้าบูดให้มัน Hej hej. Är du bra น้อย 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 <laughs> ก็สิมาเฮ็ดปากจังซี่ละ ตะหน้าเฮามันสิเฮ็ดหน้าจังซี่ Hej hej, vad kom till dig? เฮาบ่เว้า เฮาบ่ยิ้มนำมัน มันก็สิมาส่องหน้า เฮาก็อดหัวบ่ได้ มึงนี่เนาะ <laughs> พ่อใหญ่ซูชิคือกัน เฮ็ดงานอยู่นำกัน ลางเทื่อลูกค้าหลาย เราก็ยากของเรา <laughs> มื้อนี้ก็ยากของแม่น้อยบัดนี้ ตู้ซูชิมันตั้งอยู่ข้างหน้า บัดนี้แผนกเฮ็ดอาหารไทยมันอยู่ข้างหลัง คันยืนน่ะ พ่อใหญ่ซูชิหันหน้าใส่ตู้ซูชิ แม่น้อยหันหน้าใส่เตาแม่น้อยนี่ ดากมันสิชนกัน <laughs> ห่าลางเทื่อหัวข่อยกระดวนไป ห่าลางเทื่อหัวเรากระดวนไป มันฟ้าว ชั่วโมงมันฟ้าวมา ของมันอยู่ในตู้เย็น ของเราก็ตู้เย็นอยู่หั่น ของเฮาก็ตู้เย็นอยู่นี่ บัดก้มมา ถอยหลังหาของ <laughs> ตำกันดูดู นายก็บ่ทนแต่สิหัวขวัญ เอา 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 สองเฒ่านั่นตำกันอีกแล้ว สองเฒ่าตำกันอีกแล้ว ว่าซั่นนาย <laughs> ซึ่งนายก็อยากหัวของเฮา เฮาก็อยากหัวของเฮา โอ๊ย มันฟ้าว มันบ่ได้แนมซ้ายแนมขวาเด้ มื้อนี้เพิ่นถาม เธอต้องการอีหยัง ว่าซั่น ข่อยแนมหน้านายสามเทื่อสี่เทื่อเนาะมื้อนี้ ไป เพิ่นเลยมาเฮ็ดไกลๆ แม่น้อย เพิ่นเลยถาม เธอต้องการอีหยัง เธอคือแนมหน้าฉันคักแท้ เธอเป็นหยัง เธอคือเว้าดุแท้มื้อนี้ เธอเป็นหยัง ก็เลยว่าซี้ เธอเป็นหยัง เธอคือเว้าดุแท้ ฉันเห็นหน้าเธอน่ะอยู่จั่งซี้แหละ หงิกอยู่คือหยังนี่ เธอเว้าดุน่ะ ฉันฮู้อยู่เด้ เธอคือฮู้ว่าฉันเว้าดุ เธอเว้า เว้า เว้าแล้วหน้าเธอก็หงิกหงิกหงิก แล้วเธอก็เว้าภาษาสวีเดน เธอเว้าภาษาบ้านเธอล่ะ ตาเธอก็หงิกหงิกหงิก เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็เลยหัวขวัญ โอ้ สังเกตอยู่บ่ เธอมีเวลาสังเกตฉันบ่ เฮ็ดกับข้าวหนักปานนี้ ฉันก็มีเวลาสังเกตแหล้วเนาะ คนรอบข้างหายใจบ่หายใจ เธอสังเกตฉันบ่ ลางเทื่อจะเฮ็ดงานหลายๆ เธอสังเกตฉันบ่ ก็เลยเว้าย้อนกลับไปว่า เธอสังเกตฉันบ่ หันเทื่อฉันสิมีลมหายใจบ่ ฉันแล่นอยู่ผู้เดียว แขนฉันสิยาวจั่งซี้ ก็เลยว่าจั่งซี้ เธอก็เว้าอยู่หั่นแหละ ก็เลยว่าจั่งซี้แหละ เพิ่นก็เลยหัวขวัญ หยอกกันม่วน ม่วนอยู่ หั้นยามม่วน หั้นยามฟ้าวแล้วก็ เว้ย ว่ามันคู่กัด ยามเพิ่นว่างมันหยอกกันได้บัด ห้องแช่ช่วงที่ว่าเฮาเตรียมของอยู่ข้างใน เปิดเพลง เปิดแต่เพลงแขก เว้าก็เว้าแต่ภาษาแขก ภาษาสวีเดนสิเว้ากับต่อเมื่อคุยนำกันหรือสั่งงาน แต่เมื่อไรเขาก็เต้นใส่เพลงแขก เขาก็หัว มันจะก็เต้นใส่กันมาแต่พุ้นแต่ประตู เอ้า มึงพากูเล่น กูก็เล่นคือกันละวะ ผู้หญิงคนเดียวเนาะ ในครัว อีกผู้หนึ่งกะผู้หญิงอยู่แขกอยู่ แต่ว่าอยู่ฝั่งตรงข้าม อยู่ไกลหมู่ ขายอันกาแฟเนาะ คันข่อยเงียบเอาแล้ว แต่ละคน น้อยๆ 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 ข้างกันน้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ ว่ามันเสียงดนตรีอ้อมครัวอยู่ เอิ้นเฮ็ดหยังก่อน เดี๋ยวนี้เอิ้นเฮ็ดหยังมา อย่าลืมชื่อสิ อย่าลืมชื่อสิ บ่าย 2 ครึ่งเฮาสิออกงาน แฮะ โกแฮม แฮะ โกแฮม เพิ่นเว้าใส่ มันไปแล้ว ไปแล้ว บ่าย 2 ครึ่งไปแล้ว เอาไปแล้วเนาะ หมดเวลาฉันแล้วแหม แต่ว่าดี เวลามันอยู่จั่งซี้กะ เฮาสั่งหยังเขาเจ้าไว้ว่า ไอ้ฉันเฮ็ดไว้มันฮ้อน ยังเอาใส่ตู้เย็นบ่ได้ เธอเอาเก็บให้ฉันแหน่เด้อ เขาก็เก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยดีอยู่ บางเทื่อแม่น้อยลืมสั่งเขาไว้ เขาเจ้าเห็น เขาเจ้าก็เก็บใส่ตู้เมี้ยนให้อย่างดี เขาฮู้ว่าเฮาลืมอยู่ เพราะว่า บางเทื่อเฮาเตรียมของฝั่งนี้เนาะ เฮาก็กลับไปเฮ็ดอาหารฝรั่งนำจั่งซี้นะ มันหลายแนว เฮ็ดแล้วแล้วคักแน่ เวลาหมดก็ฟ้าวออก ย่านบ่ทันรถเมล์พี่น้อง มีเวลาแค่ 10 นาที ย่างจากฮ้านไปป้ายรถเมล์ เน้นแต่ว่ามื้อใดแม่น้อยสิเผื่อเวลา 5 นาทีก่อนออก คือออกก่อนเวลา แวะซื้อผัก อุ้ย แซ่บคักเนาะ ยังเหลืออีก มันจะจื่อผักจานหนึ่ง ไปนอนเรากิน ผักลงกระตาเนาะ แต่ว่ามันยังน้อยยังกะแซ่บเบิดละวะ ข้าวสวยๆ ไข่เหลือ เนื้อก็เหลือ จับห่อใส่ถุงแล้วก็เข้าตู้ เลิกงานมากินใหม่ คันมื้อใดกินของเก่าก็บ่อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอก บ่มีแนวให้พี่น้องอยากนำ ไปแล้วจ้า ดูแลใจนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ